สวัสดีค่ะ เถลิงศักดิ์รองผู้ว่าพังงาเสียชีวิตที่โรงแรม ด่วน เถลิงศักดิ์ นุชประหารรองผู้ว่าพังงาเสียชีวิตแล้วกะทันหันในโรงแรมที่ป่าตองสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน สาม กันยายน หกหก มีรายงานข่าวด่วนนายเถลิงศักดิ์ นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เสียชีวิตกะทันหัน ในห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต หลังมีการทำกิจกรรมร่วมเปิดงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อคืนวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาขณะนี้สาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน เบื้องต้นทางกรุงเทพธุรกิจมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ป่าตองได้รับแจ้งเหตุคนเสียชีวิตในห้องพักที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ป่าตอง ถนน ถนนทวีวงศ์ ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต โดยเจ้าหน้าที่ได้นำร่างนายเถลิงศักดิ์ไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เพื่อทำการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป สำหรับนายเถลิงศักดิ์ นุชประหารอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา และเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้างาน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้จากการตรวจสอบ จากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาพบว่านายเถลิงศักดิ์ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์การเชื่อมโยงการค้าการทดสอบการตลาดด้วยการจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าที่ศูนย์การค้าจางซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงเย็นวันที่ สอง กันยายน หกหก ที่ผ่านมา โดยจังหวัดพังงาเปิดตัวผลิตภัณฑ์การเชื่อมโยงการค้าการทดสอบการตลาดด้วยการจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มภายใต้อัตลักษณ์พังงาแบรนด์ วันที่ สอง กันยายน หกหก เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ต นายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามอบหมายให้นายเถลิงศักดิ์ นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เชื่อมโยงการค้าการทดสอบการตลาดด้วยการจัดการแสดงจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มภายใต้อัตลักษณ์พังงาแบรนด์ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองห้าหกหก สำหรับโครงการดังกล่าวมุ่งเน้นเรื่องพัฒนาศักยภาพของจังหวัดกลุ่มจังหวัด เน้นการยกระดับอาชีพรายได้คุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาคอย่างเท่าเทียมและเป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เป็นหลัก โดยการเชื่อมโยงหลากหลายมิติและเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการโดยนำวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างสรรค์ให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น พัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและเสริมสร้างความเข้มแข็งเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาดเชิงรุกให้กับผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพังงา ทั้งนี้งานดังกล่าวจัดขึ้นวันที่ หนึ่งถึงห้า กันยายน หกหก ภายในงานจัดการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้อัตลักษณ์พังงาแบรนด์ ทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภคอาทิเครื่องประดับไข่มุกปัญญี ข้าวไร่ดอกข่า ผ้าบาติก ขนมบ้าบิ่น ขนมกะละแม กะปิ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิว ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ